สวัสดีครับ พบกับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์เช่นเคย วันนี้จัดส้มตำนะครับปูปลาร้า เน้นๆนะฮะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าคลิปนี้มีแคบหมูนะฮะ เหงาก็ช้าง อ้างว้างก็สิง ถูกทิ้งก็ลีโอ ต้องมีน้ำลำไยแล้วอย่างเงี้ย อืม นะ ส้มตำอาจจะไม่เด็ด แต่ดูซะก่อน ไก่นี่โคตรเด็ดฮะ มีข้าวเหนียวด้วยครับ กินส้มตำไปเพียวมันแสบท้อง นะจัดกันเรา อือหือ บอกเลยสุดยอดอะ แคบหมูนี่โคตรกรอบครับ ที่ผมไม่เอามาเยอะเพราะว่ากินไม่หมดแล้วมันเสียดายนะ อืม คลิปนี้ขออนุญาตมือล้วนๆ ไม่ต้องห่วงผมอนามัยเรียบร้อยครับ สุดยอด คำคมเด็ดๆหนึ่งคำคม ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่นะครับวันนี้เลยไม่ค่อยซีซาด อืม เนาะ ที่ไม่ใส่จานเพราะอะไรรู้ไหม เพราะกลัวกินหมดไง เพราะว่าถ้าใส่จานแล้วกินไก่หมดมันก็จะเป็นไก่หมดจานมันก็เหมือนกับการหมดใจนั่นเองนะครับก็เลยไม่ใส่จาน เป็นไงปูโคตรนาน อืม สุดยอดแล้ว หนังนี่มันแหละ ใครมีคำคมเด็ดๆจากเพจไหนจากเว็บจากเว็บไหนหรือจากวงเล่าอะไรได้หมดนะฮะ เอามาแชร์กัน บางทีผมนึกไม่ออกแล้วเนี่ย ใจไม่ถึงห้ามกินนะครับ พอดีผมใจไม่ถึงเลยเลย มันอะ แซ่บ มือเพียวๆเลยเว้ย อืม ชวนกินเหล้าเพื่อนบอกไม่ดีอะ พอชวนมันแดกฟรี มันบอกนานๆทีก็ดีเหมือนกัน ใครเป็นมั้ง ชวนเพื่อนแล้วเอ้ยไม่เอาอ่ะวันเนี้ย คุยโทรศัพท์ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวปวดหัวไม่เอาอ่ะเฮ้ยเลี้ยงเอาดิ ผมมาเป็น แต่ผมเป็นกินฟรีนะ อื้อหือ ดูดแบบเพลินอะ คำคมผู้หญิงแคปชั่นเกี่ยวกับผู้หญิงก็ส่งมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้ แบบว่าอ่า สวยไม่สุดแต่บุรุษก็ไม่เคยขาดอ่าเป็นไง คมแม่นะ ไม่เอาช้อนมาซดน้ำว่ะ อืม เว้ย อืม มันเพลินไปหน่อยนะครับ อุ้ย ผมก็คลิปนี้ว่าจะประมาณ เจ็ดแปด นาที อันนี้รอบไปสิบนาทีเลย <laughs> โอเคครับ ใครชอบคลิปสไตล์แบบนี้ เหมือนเดิมฉากเหมือนเดิมอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็ใครมีคำคมเด็ดๆ ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายวงเล่าหรือว่า จีบสาวนะครับ กวนๆนะครับ ฮ่าๆนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาได้นะครับ อันไหนถูกใจเด็ดๆโดนๆนะครับ ไม่ ไม่แบบไม่ส่อแววมากเกินไปเงี้ย เดี๋ยวผมจะมาพูดมาแชร์นะครับ โอเค เดี๋ยว โอเค เดี๋ยววันนี้ ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับหนุ่มหล่อหน้าตีตาตีโจสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ